สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแอดแฟนเพจพาพี่น้องมาสาปลาอยู่ท่ง กำลังเครื่องเห็นบ่พี่น้อง คูโบต้ายันมานะครับ เดี๋ยวพาบรรยากาศอยู่ส้าง เครื่องคูโบต้าแบบสมัยเก่าพี่น้อง สูบน้ำ กำลังสูบน้ำ กำลังสูบน้ำนะครับผม ตั้งเครื่องเรียบร้อย หมุนจิ้วๆ นะครับ ส้าง สาปลาส้างเลยพี่น้องมื้อนี้ สาปลาส้าง สาปลาส้าง ส้างปลาบ่รู้ว่ามีปลาหรือบ่ มีปลาหลายหรือบ่นะครับผม
บอกแก
นี่เห็นบ่ ท่อ พุ่นน้ำไหลจวกๆ เลยพี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งนานะครับ นี่มีปลาดุกครับพี่น้อง <laughs> ปลาดุก ปลาดุก ปลูกต้นกล้วยไว้อยู่ขอบสระนะครับ ปลาดุก ปลาค่อ อีกจักหน่อยก็ได้จับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถามมาจับปลานำกันครับมื้อนี้ กินปลาอยู่ทุ่งนาครับ บรรยากาศบ้านนอกเฮาช่วงปีใหม่ อากาศสิบ่หนาวปานใด พอดีเลย เป็นส้างโบราณนะครับพี่น้อง เขาเจ้าเอาไม้เฮ็ดนำขอบส้างนะครับ โบราณสมัยก่อนเขาเจ้ามักเอาไม้ที่เฮาตัดแล้วนะครับ มาวางนำขอบส้าง เพื่อจะให้ปลาอยู่นะครับผม แล้วก็ปลาแก่น บ้านเฮาเนาะเอิ้นว่าปลาแก่น ปลาแก่นส้างนะครับผม เดี๋ยวรอทะลุ้นกัน ตอนนี้กำลังสูบน้ำเต็มพิกัดเลย มีฮอดบักสองซาวพี่น้อง มากับครอบครัวครับมื้อนี้ ครอบครัวอยู่สารคามนะครับผม บรรยากาศโอ้ ถือว่าโอเคมื้อนี้ กินข้าวอยู่ท่งครับมื้อนี้ ผักสะเดากำลังโป่งยอดเลยพี่น้องพุ่น <laughs> พี่น้องเห็นบ่ มีปลาช่อนใหญ่เลยพี่น้อง
ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่เลยพี่เห็นบ่
เนี่ย
นี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเด้อ
ปลาหลาด
จ้างพี่น้อง
ตัวสองอยู่กว่า ตัวเล็กอยู่กว่า
ปลาบักหลายเลยลุงว่า แต่ว่ามันดูดน้ำบ่ได้นี่
ดูดน้ำบ่เหมือนจับ
มันจับไป
ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้
ไปวะ
แสดงว่าตัวนี้เดี๋ยว
มา ไปเจอน้ำ
ลงน้ำบกแล้วลง
ลงกันเรื่องเพื่อนเหรอ
โอ้ ปลาคอใหญ่ คือมีแต่ตัวใหญ่นะ
ทันบ่
ทัน
โอ้ ย่างต่ำมาหั่นตัวใหญ่เลย ก็จับแล้วปลาเข็งหน่อย
แล้วก็คุณไม่
เจอน้ำ ตัวใหญ่เลย โอ้
มีปลาดุกบ่
โอ้
เพราะว่า
คันมีปลาคอปลาดุกนี่
เอาห้อยาพ่อเฒ่าทุกขึ้นน้ำไหมน่ะ
ยามมื้อเช้ามาเบิ่งอีกแล้วเนี่ย
ได้ ห้อยาเอาขึ้นน้ำไหม
ปลามันที่ออกจากโกน
ต้อมจริงฮะ
เนาะ
อย่าไปเลี้ยงอ่ะมาปอดสาย
ครับปลาพี่น้อง โกนไม่พี่ไร เอาไปได้ พี่นี่
มันไปไกลเบิด มันอยู่ในเวียงสาง
ลุงมาเบิ่งยามเช้าอีกเด้อตี 4 ตี 5
เนี่ยมาเฝ้า
มันสิได้หลายก็ได้หลายก็จับมื้อนี้อีก
บ้านแฮดที่มาเอาเบิดก่อน
แม่นอีหลีผมบอกเลยว่ามันออกจากโกน ป่า โกนอยู่ในโกนเห็นแต่หางหมดตายเลย
เอาไม้เคลียร์ไปเลยเด้อ
เดี๋ยวบอกหรอก
ไม้เคลียร์ขี้ดินออก
ชีบ่ออกแล้วมันอยู่ในเนาะ
หลายดีนี่คนตำมือตึกๆก็เอาว่าได้น้ำมันหลายหมด
บอกแล้วว่านี่
ปลาสลิดโคตรหลาย
น้ำแห้งมาเนี่ย ต้องมีคนนั่งเฝ้า มันบินออกมา
อู้ย
เขาวางยา
อ๋อมันเอาว่าได้มันมีน้ำมันดิ้น
กินไปเลย
เอาดูกูอย่าตัวกูเนี่ย
มันโคกมันแห้ง
พี่หลากหลายเลย ตำตึกตักตึกตัก
มันคนไม่ได้ทานบ่ อาจจะพักนึงกับโคตรพัก ค่อยต่อ ได้กูนี่
แล้ว
การจับปลาของเราวันนี้
เริ่มขึ้นแล้ว
เริ่มขึ้นแล้ว น้ำไม่บก สายพานก็หลุด
ลุ้นครับลุ้นครับพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่มาก
เพราะว่า
เอาตัวเล็กก่อนใช่ไหม
นี่หอยเขียวพี่น้องเอ้ย มันตัวใหญ่หลาย
น้ำแห้ง
มันตัวใหญ่
ที่บ้านเก็บปลาที่
โอ้ นี่นะ มีตุ่มไหม
ไปแล้วพี่น้อง
บ่เนี่ยเขาแก่
มันอยู่ในโกน นี่มันจะต้มนี่บักหลายเลย
เรื่องไหม
เดี๋ยวลงเขียดยังเอาปลาคอ ลงตุ่มเด้อ
ทำทาลงต้มแล้วก็จับ
ไปตาเราเด้อ
ตัดเอา ให้คลิปสั่นคลิปหน้าก็ได้แล้วถ่ายวิดีโอเด้อ
ยังไม่
หนึ่งสองครับ
ยังไม่ถึงทางนะเนี่ย
หลายเยอะอยู่เนี่ย
ตะกร้าผมว่ามาตัดก็ดี
โอ้โหปลาคอนี้ นี่
เป็นพี่น้องปลาช่อนใหญ่ ปลาเข็งใหญ่สุดยอดเลยว่ะ
ผมมาใช้เบ็ดนั่นแหละผมได้แม่ไปเก่งใหญ่แม่สักซี่แม่เนาะ
ปลาเข็งแค่ไข่
แล้วว่าเราเอามาตั้งฝ่ายแล้วมาปล่อย
ค่ะแล้วเราต้องไปฝั่งนั้น
แห้งแล้ว
ถ่ายวิดีโอมาอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งไหน
ฝั่งนู้น
พี่ย่างไปตั้งแต่
พี่น้องในพงไห้พี่น้องหลายครับตัวบอกไงเดี๋ยวไอ้งานมึง
โค้งใหญ่น้อยโค้งน้อย ปลาปลายถึงเลยนี่
โอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ยจับปลาสองมือได้ปลาครับพี่น้อง
นี่ตัวหนึ่งหักตัวหนึ่งตัวหนึ่งหักเลยตัวหนึ่ง นี่ปลาคออยู่ในกล่องคือบอกต้องแขนไหมนี่นะเราจับมันตัวไง มันก็ออกมาสองตัวใส่ปลาคอไม่กวน นี่ตัวหนึงอ่ะบอกกำหัวมองเลยตัวนี้
ไปละ
เดี๋ยวผมกันไว้กันว่ามันไป มันเข้าไปลึกแล้วลุง นี่ทหางมัน ลุง ลุง เห็นเขาตัว มันก็มันตัวเดียวกันว่าเว้ยนี่ เห็นไหม
โอ้
อะไรมัน มันบ่เหมือนป่ามันใหญ่มันอยู่ในโกนหมด
สุดยอด
ไปเคียงเดี๋ยวเอาไปเคียงกัน
ดีตัวบ่เริ่มเลยตัวนี้
บ่เหมือนง่ายดอกมันเจียวในโกนนะ
ลงมาสิครับลงมาสิครับ
ลุงเรื่องถึงโกนเทิงเด้อตัวบ่ง่ายเด้เห็นหอดโต กูรู้อยู่ จกเข้าไปได้ปะ มันสอดกันปะ โอ้ยในโกนเดียวมันก็ยังออกมาหมดอยู่ ลายเลยอยู่ในผงนี่เห็นปะมันออกมา
เอาไม่เสียซอซอซอมันเนี่ย
เออ อ๋อ
ในผงมีแต่ปลาดุกเลย
เออเลยเลย
โอ้ตาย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 
เออ
เจ้าว่ากล้าจับอะมันปักมือ
เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเมืองปลา ที่เฮาเก็บอยู่สางนะครับ ว่าได้หลายซ้ำใด หัวแต่จับปลาแล้ว ยังไม่ทันกินข้าวอยู่เมื่อยแห้ง เดี๋ยวจะพาไปดูปลาที่เราจับได้นะครับผม ว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับ มาดูกันเลย เมืองปลาเราก็จะพาพี่น้องมากินข้าว นี่ครับพี่น้อง ปลาที่เฮา จับได้นะครับ ที่บ่อ เป็นไดพี่น้อง มี โอ้หลายอย่าง มีสลิดมีปลาช่อนนะครับผม ปลาช่อนตัวบักไงเลย มาพี่น้องปุ่น ตัวบักไง เต็ม กะละมังนะครับพี่น้อง อย่างเยอะเลยนะครับ นี่คือผลงานวันนี้สำหรับปลาสาพี่น้องมื้อนี้ <coughs> คิดไปซะก่อน อยู่ในถังนี่ก็หลายที่พี่น้องนี่ อันนี้ปลาสะเดิด ปลากระดีบบ้านนอกเฮานะครับ เอาไว้ถ้าไปเฮ็ดปลาร้านะพี่น้อง นี่ บรรยากาศอยู่ทงหน้า สาปลาเรียบร้อย เดี๋ยวพาพี่น้องมากินข้าวนำกัน เรียบร้อยครับวันนี้จับปลาได้หลายอยู่ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชม
มีบ้างของในบรรยากาศมันคือว่ามันไม่ได้บังคับผู้ใดบังคับ
ให้กำลังใจกัน กินปลา <laughs> กับครอบครัวนะครับผม
ตอนนั้น
คลิปนี้ไล่พี่น้องไปก่อนเด้อพออยากกินข้าวก่อน
เอาสารมาทางนั้น
บ๊ายบาย ขอบคุณครับผม